คดีของแนวร่วมนปชที่ถูกรุมนะคะทำร้ายโดยกาดกปปสนะคะ
ครับ
ยืนยันนะคะว่ามีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นั้นเป็นคนสั่งการให้ไปทิ้งลงแม่น้ำด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างอุกอาจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบางรายนี่ก็มีอาการปางตายขณะที่บางรายนั้นก็เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรายที่เรียกว่าเป็นคนเสื้อแดงซึ่งรอดชีวิตจากการถูกนำไปทิ้งแม่น้ำบางปะกงยืนยันชัดเจนนะครับว่าแกนนำม็อบประชาธิปัตย์สั่งการให้กาดนำไปทิ้งแม่น้ำหลังถูกซ้อมจนอ่วมครับ
อิสระสมชัยครับ
สั่งว่าไงครับ
ว่า ผมขอชีวิต ครั้งสุดท้ายได้ไหมครับ เขาบอกว่า ไม่ได้ ต้อง โยนแม่น้ำ ไม่เจ้าพระยากับ อีเข้กินแค่นั้น
เราได้ยินเสียงชัดเลยใช่ไหมครับ
ผมครับ
ได้เห็นหน้า
ครับ
เห็นหน้าไหมครับ
เห็นหน้าอิสระ
เห็นหน้าอิสระไหมฮะ
ครับผม จำได้ครับผม
แล้วจำหน้ากาดที่มาซ้อมเราได้ไหมครับ
เพราะได้ครับถ้าจริงเห็นตัวจริงเต็มได้ครับ
ถามไหมครับ
นี่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจนถึงที่สุดเลยป่ะคะ
ยากครับผม
นี่คือการเปิดเผยครั้งแรกจากปากของนายยืมนินล่าเหยื่อผู้รอดชีวิตซึ่งได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าถูกกาดกปปส.ทำร้ายร่างกายโดยมีนายอิสระสมชัยแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เป็นผู้สั่งให้เอามาทิ้งที่แม่น้ำ ด้านนายสมบัติบุญงามอนงแกนนอนวันอาทิตย์สีแดงเปิดเผยว่าการที่นายยืมรอดชีวิตและออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะนำไปสู่การค้นคดีอาชญากรรมอื่นที่มีสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเมืองและเชื่อมโยงถึงคดีฆาตกรรม2คดีที่เกิดขึ้นกับคนเสื้อแดงได้เป็นอย่างดี คดีแรกที่วัดเสมียนนารีพบผู้ตายแต่งกายคล้ายผู้ชุมนุมของกปปส.มีสายนกหวีดที่คอใส่เสื้อสีดำรูปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่ว่าทางญาติของผู้ตายนั้นยืนยันว่าเป็นคนเสื้อแดงแต่ทำไมผู้ตายแต่งกายขัดกับลักษณะโดยทั่วไปของคนเสื้อแดง คดีที่2ที่พบศพชายถูกฆ่ายัดกระสอบลอยน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีสายนกหวีดลายธงชาติคล้องที่คอเช่นเดียวกัน นายสมบัติกล่าวอีกว่ายังมีอีกหลายกรณีที่ไม่ถูกนำเสนอเช่นชายเร่ร่อนถูกกาดกปปส.รุมทำร้ายจนสลบแล้วสลบอีกที่บริเวณ5แยกลาดพร้าว และให้กินยากล่อมประสาทจนมีอาการสลึมสลือ กรณีชายคนหนึ่งถูกกาดจับตัวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในข้อหามีบัตรนปช.ก็ถูกซ้อมปางตายซึ่งทั้งหมดถูกข่มขู่ว่าจะไปทิ้งแม่น้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องสอดคล้องกันมีหลักฐานทั้งตัวบุคคลและพยานแวดล้อมยืนยันชัดเจนโดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือการใช้ยากล่อมประสาทรีดข่าวซึ่งแสดงให้เห็นว่า คนพวกนี้เป็นมืออาชีพมีการเตรียมการมาอย่างดีและเชื่อว่าความรุนแรงแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้อีกครับ